นี่คือดวงประทีปที่เราได้จุดขึ้น และได้ถวายแด่พระสังกัจจายนะมหาเถระในค่ำคืนนี้ พระสังกัจจายนะมหาเถระ ถือว่าเป็นพระอริยสงฆ์ผู้เป็นพระอรหันต์และเป็นพุทธสาวกแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ ผู้เข้าถึงธรรม ผู้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วนั้น แต่เดิมพระสังกัจจายนะมหาเถระท่านเป็นผู้มีรูปงาม มีกายดังทอง กัญจายนะ หมายถึงมีกายงาม และสีผิวดังทอง ท่านเป็นผู้ที่เกิดอยู่ในตระกูลเศรษฐี และท่านเป็นหนุ่มที่มีรูปงามมาก มีฉัตรพนรังสีหรือแสงที่เปล่งประกายออกมาจากรูปกายของท่าน เมื่อท่านได้บวชมาในทางพระพุทธศาสนา ปรากฏว่าท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้มีฤทธิ์สามารถถอดกายทิพย์นี้ไปพักผ่อนอยู่บนสวงสวรรค์ และด้วยอานุภาพแห่งการที่ท่านสั่งสมบุญญาบารมีมานี่เอง จึงทำให้ผู้ใดก็ตามที่มีความคิดนึกอย่างไร ก็สามารถที่จะเปลี่ยนตามความคิดนั้นในบัดเดียวนั้นเลย นี่คืออานุภาพแห่งพระสังกัจจายนะมหาเถระ ผู้เป็นพุทธสาวกแห่งองค์พระพุทธเจ้า